นี่พวกเราต้องไปกันแล้วนะคุณยายแกรนนี่ครูบอดีนี่มัวแต่เล่นกันตรงนี้ <laughs> โอ้โหนี่สนจริงๆเลยพวกแกตามมานี่เร็วคุณตำรวจเขารออยู่นู่นน่ะเห็นไหมน่ะดูสิรอนานแล้วป้าพวกเราคุณตำรวจครับที่นี่ใช่ไหมครับที่มี Huggy ครับผม
ใช่ครับที่นี่แหละครับมี Huggy เต็มโรงงานเลยครับคุณอยากได้กี่ Huggy คุณลองเข้าไปดูข้างในเลยครับผม
คือผมได้รับสายจากคุณตำรวจให้มาช่วยครับคือผมแค่เข้าไปกำจัด Huggy ข้างในใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วครับตอนนี้ Huggy ข้างในนี่มีเป็นเข่งเลยครับยังกับปลาทูแม่กลองเทินเลยครับ
โอ้โหเอาแล้วคุณตำรวจจะเข้าไปด้วยกันไหมครับ
คุณพูดอะไรคุณเห็นแพนด้าตรงนั้นไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแพนด้าหรือม้าตรงนั้นขึ้นมาคุณจะรับผิดชอบยังไง พูดแล้วมันขึ้น
อ๋อโอ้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 แต่คุณตำรวจจะมาดูแพนด้าเนี่ยนะ
ผมถูกจ้างมาเพื่อรักษาความปลอดภัยกับแพนด้าครับไม่ได้ถูกจ้างมาเพื่อจัดการกับ Huggy เฮ้ยช่วงไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
น่ารัก
แต่ว่า Huggy มันมาข้างหลังแล้วครับคุณตำรวจ
อ่า Huggy
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นแหละครับตัวใครตัวมันผมไปแล้ว
อ้าวเอาไปแล้วแพนด้าช่วยอะไรหน่อยสิ คุณยาย <laughs> คุณยาย นี่ไม่เป็นไรเรามีของวิเศษ ดูเราไม่ใช่โดราเอมอนแต่ว่าเราคือต่อตอร์ปิโดนี่ คุณยายเอาแพนด้าไปไกลๆหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะนี่คือไข่วิเศษ huggy wuggy ร่างสุดยอดนะครับที่จะมากำจัด Huggy ด้วยกันดูนะเดี๋ยวดูเลยมานี่พวกเราจะโชว์ของวิเศษสักหน่อยนี่คุณตำรวจนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยเนี่ยให้มากำจัดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่เจ้า Huggy ปุ๊บดูนะ Huggy เอาไปเลยเอา Huggy มันจะหนีดี Huggy จัดการ Huggy กับ Huggy เป็นไงล่ะ ดูเห็นไหมล่ะเรามีของวิเศษแกรนนี่แกรนนี่บอกเอ๊ะฉันอยากเล่นมั่งแกรนนี่ไม่ได้นะมันไม่ใช่ของเล่นนะเดี๋ยวแกรนนี่ค่อยมาดูแพนด้าละกันพวกเราต้องไปตะลุยข้างในกันก่อนมัวแต่ดู Huggy กันอยู่นะ <laughs> มานะครับตอนนี้เราจะบุกรัง Huggy กันแล้วนะครับที่นี่ พวกเราคุ้นๆกันมาดูเอาแพนด้านี่แพนด้าโลกแพนด้าต้องอยู่ข้างนอกนะข้างในอันตรายมากเลยอ๋อผมหิวอ่ะผมหิวฉันว่านะจะตัดแต่ไปดูแพนด้าตัวนี้มันคงหิวมากอ่ะโอ้คุณยาย เว้ยเอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเดี๋ยวนะ Huggy อยู่แถวนี้หรือเปล่าโอ้ตรงนี้มันมืดมากเลยตรงนี้ไม่มีคุณครูมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมาดูอีกห้องหนึ่งนะครับฝั่งนี้มีไหมคุณครูลองวิ่งดูนะครับถึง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 ตรงนี้ไม่มีฝั่งนี้ล่ะมีไหมไม่มี Huggy เลยแสดงว่าต้องอยู่ห้องโถงแน่ๆพวกเราเอ๊ะตรงนี้ไม่ใช่ปะเราไปดูห้องโถงกันดีกว่าคุณยายแกนี่มาเร็วแพนด้าระวังตัวนะฟึบฟึบฟึบฝั่งนี้ไม่มีโอ๊ยเจอ Huggy แล้วพวกเราเพ่นเร็วมันมาทางนี้ลงมาทางนี้ก่อนมาเจอหน่อยนี่ Huggy สองตัวลุมนี่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่า ดูน่ารักมากๆนี่คือ Huggy ที่ต่อตอร์ปิโดสร้างขึ้นมานะครับน่ารักไหมล่ะอันนี้เป็น Huggy พันธุ์ดีนะครับแล้วตีกันทำไมเนี่ย เดี๋ยวพวกแกคือเพื่อนกันนะฉันไม่ได้ให้พวกแกมาตีกันนะ เข้าใจไหมคุณยายบอกนี่เราเอา Huggy ตัวนี้กลับบ้านได้ไหมคุณยายมันไม่ใช่มาสคอตนะ เอาหายไปแล้วป้าพวกเราลุยกันดีกว่าเข้าไปข้างในนะครับนี่ห้องโถงนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะปกติจะมี Huggy แถวนี้นี่นาฝั่งนี้มีไหมหรือว่ามันแอบหนีทางนี้มีไหมอุ๊บทางนี้แคบเนี่ย Huggy ไม่น่าจะอยู่ข้างในตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่มีฝั่งนี้ก็ไม่มีไม่มี Huggy ไม่มีหรือว่าเรากำจัดหมดแล้วเอ๊ะได้ยินเสียงอยู่หรือว่าอยู่ข้างนอก เฮ้ยนี่ไง Huggy มันมุดออกไปแล้วนี่อย่าหนีนะเอาไปเลยจัดการกับมันเอาเดี๋ยว ไม่ระวังคุณยายตีมันแล้วพวกเราต้องตีมันแล้วล่ะเยี่ยมยอดโอ้โหบ้านพังแล้วเราไม่รับผิดชอบค่าเสียหายนะตีมันนี่เอาไปอีกตัว นี่เอาไปอีกตัวตีมันเรียบร้อยตัวนี้ติดบั๊กนะครับ <laughs> ตรงไหนอีกเราต้องหาทางไปอีกทางหนึ่งนะเพื่อเคลียร์เจ้า Huggy ให้หมดจากโรงงานที่นี่เพราะว่าภารกิจเราเนี่ยคือกำจัดสัตว์ประหลาดเหล่าร้ายนะครับเพราะพวกเราคือฮีโร่นั่นเองฮ่าฮ่า นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดเป็นฮีโร่ด้วยเหรอฉันเพิ่งเคยเห็นเดี๋ยวคุณยายทางนี้นะครับโอ้ทางลึกลับน่ากลัวมากเลยพวกเราดูสิตรงนี้มันจะมี Huggy มาข้างหน้าแน่นอนเลยแต่ว่ามืดมากพวกเราเปิดไฟกันหน่อยเร็วเยี่ยมยอดเดี๋ยวนะข้างในลึกลับมากนี่มันในท่อเหมือนในเกมเลยแต่ว่าอันนี้อยู่ใน Minecraft นะครับ ว่าพวกเรา Huggy มันเดินมาตรงนี้เดี๋ยวนี่แหละจัดการมันเลยนี่รับรู้ทีเดียว โอ้ยมาอีกตัวแล้วเดี๋ยวมาอีกตัวแล้วคุณยายระวังนี่เอาไปเลยจัดการ Huggy ฟึบ Huggy สองตัวลุมเรียบร้อยนะครับข้างในมีอยู่ไหมข้างในก็โดนไปแล้วเรียบร้อยอุ้ยมาอีกเอาไป Huggy จัดการ ไม่ตายนะครับไม่ตายเรียบร้อยตัวข้างหลังมาอีกโอ้โหระวังมันกอดนะทุกคนมี jump scare ด้วยนี่แหละเอาไปเลยจัดการคุณยายระวังปบเรียบร้อยเห็นไหมล่ะเก่งไหมล่ะคุณยาย นี่ Huggy เจ้าต่อตอร์ปิโดทำไมเก่งจังเลยโอ้ดูชั้นบนสิอันนี้ลุมอะไรกันเนี่ย โอ้นี่ครับนี่เป็นโกดังนะครับมาเดี๋ยวรีวิวให้ดู Huggy ทักทายสวัสดีนี่ครับเป็นโกดังนะครับเหมือนในเกมเลยอุ้ยข้างในก็เข้าไปได้นะครับส่วนข้างบนขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าตอนนี้อยู่ข้างล่างคนเดียวแล้วมันน่ากลัว หรือว่าจะกลัวแกรนนี่ดีปะแกรนนี่ไม่ต้องไปดูกับเขาขึ้นมาข้างบนเร็วเดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนนะครับจึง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 ครูบอดี้เป็นไงบ้างข้างบนเจออะไรบ้างเปล่าระวังนะแกรนนี่วึบโว้วกว้างมากๆพวกเราแต่ว่านะตรงนี้ตกไปเนี่ยตายแง่ๆเลยแสดงว่าเราต้องเข้าท่อแล้วล่ะปะลงไปในท่อกันดีกว่า ฮะแกนี่ครูบอดี้เป็นไงบ้างอ่ะข้างในอ่ะ เอาโอ้ยมันโผล่มาแล้วดีแด่จัดการกับมันก่อนเร็ว Huggy จัดการกับมันเลยเรียบร้อยมันอยู่ข้างในเต็มหน้าเลยครูบอดี้จะรอดไหมเนี่ยโอ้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  ครูบอดี้มันโผล่มาจากในท่อเนี่ยดูสิตีมันเร็วนี่แหละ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 นี่ตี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 ไม่เข้าเหรอจัดการเลย Huggy เจ้า Huggy ตัวเอาเดินผ่านเฉยเลยโอ้ ปล่อยมันไปนะครับเราเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าแกรนนี่ปล่อยให้ Huggy พวกนี้จัดการนะครับปะพวกเราโอ้ย มาอีกแล้วนี่เอาอีกตัวไปนี่มาครูบอดี้ไปเร็วโอ้โหโผล่มาจากในท่อน่ากลัวมากๆอันนี้มีอะไรไหมไม่มีนะครับเราเข้าไปเรื่อยๆตรงนี้จึงว่าเจอ Huggy ระวัง Huggy ในท่อนี่แหละนี่ เอามันออกไป เอามันหนีไปแล้ว มันหนีคุณยายนะครับนี่ออกไปเดี๋ยวนี้นะ Huggy นี่มันโรงงานผลิตของเล่นนะไม่ใช่ เครื่องเล่นสำหรับแก ดูคุณยายไล่ใหญ่เลยนะครับคุณยายโหดมากๆโอ้โห Huggy กลัวคุณยายเป็นไปได้ยังไง นี่โอ้เอาตกมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในโรงงานแบบว่าใหญ่มากๆเอาไปเลยนี่แหละจัดการกับมันขึ้นไปได้ไหมรู้สึกว่าจะติดนะครับตอนนี้อ๋อตีได้แล้วเรียบร้อยนะครับสุดยอดเลยนวัตกรรมของเราเนี่ยโอ้เจออีกแล้วมาจัดการเลยปึ๊บ <laughs> สุดยอดมาทางนี้ทางนี้ออกได้ไหมเอ่ยหรือว่าทางตันแล้ว staff หรอดี staff โอ้โห บายแกรดี้ คุณครูแกรดี้ตกไปแล้วอ่ะฉันก็ไม่รู้อ่ะฉันไม่ได้ทำนะ <laughs> โอ้คุณครู ตรงนี้ก็เป็นทางหลอกนะครับดูทางหลอกของ Minecraft นะครับตกลงไปนี่คือไม่น่าเหลือเราน่าจะเคลียร์พวก Huggy หมดแล้วนะข้างบนก็ไปได้อีกนะครับเนี่ยมันมีทางไปอีกไหนลองขึ้นไปสิมี Huggy อยู่ไหม น่าจะหมดแล้วนะข้างบนน่ะฟึบฟึบฟึบขึ้นมานะครับข้างบนตรงนี้จึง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  ดูเหมือนว่าเจอ Huggy อีกตัวนะครับอยู่ข้างบนนี่มานี่เลยเจ้า Huggy ตัวดีเอาไปจัดการเลยเอานี่นาย Huggy อยู่ข้างหลัง <laughs> ตีกันเรียบร้อยโหข้างบนก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครูบอดี้เราว่านะเราไปบอกคุณตำรวจดีกว่าไหมฮะเอาเจออีกแล้ว Huggy นี่ตีมันตีมันปุ๊บไป เรียบร้อย ฮ่าคุณครูในที่สุดเราก็เคลียร์พวก Huggy เรียบร้อยแล้วในโรงงานแห่งนี้นะครับเราไปหาคุณตำรวจกันดีกว่า เอาคุณยายทำอะไรอ่ะโอ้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 
แม่ทำตัวน่ารักแม่ตายซะ
เดี๋ยวนะคุณตำรวจรังแกแพนด้าได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ๋อมันไม่ใช่ที่คุณคิดนะครับ
คุณยายคุณครูจัดการคุณตำรวจเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลุมอย่าลุมโอ้โหเอาละ
ตีมันตีเลยนี่นะตีแล้ว ไล่เร็วไล่เร็ว
ตีมาไปตอนแรกตีมาอย่าไปยุ่งกับคอย
ไล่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 ตำรวจเร็ว
ซอยไข่แน่ ซอยไข่แน่ไปแล้วจ้า
บังอาจทำแพนด้าดีนักเงอ
ไปแล้วซอยไข่แน่